สวัสดีครับพบจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่ก่อนอาบน้ำนะครับ ดีดีเบาๆลูกเบาๆ เสียงโวยวายทำไมฮะไม่ผ่าน อืมอืม อืม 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 นี่ เดี๋ยวก่อนดิแดดรุ่มๆ พาพี่ดุกดิกมาอาบน้ำก่อน อืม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  อืมอืม อืม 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 โอ้นี่ใครเอาถังน้ำมาเล่น อืม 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 ก่อนอาบน้ำนะครับเดี๋ยวแม่ก็จะอาบน้ำให้นะครับ ส่วนไอ้เด็กๆนี้ จัดการไปแล้วตอนเช้าสองตัวนี้ เด็กดื้อไปเล่น เลอะโคลนเลอะ ขี้ต้มตั้งแต่เช้านะครับ เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รู้เรื่องนะ เอามาเล่นกับดีดี้บ้าง มาเล่นกับดีดี้บ้างมา เร็ว เอามาเลยครับ ไปรับไปรษณีย์ก่อนมาเร็ว นู่นใครมานู่น นี่ ไปรษณีย์ส่งของอะไร ฮะนี่ นี่ใครนี่เอารับไปรษณีย์ก่อนเร็ว เออ
ไปกันก่อน
เอาต้องจับให้ผมก่อน
เร็ว
นี่นู่นนู่นไปแล้วนู่นใครนู่นเออโอ้โหดุดุ โอ้ย งอมารับน้องแล้วนู่น โอ้ อะไรอะ หมูมองจังอะไรอะ <laughs> มองเครื่องบิน อะไรตะกี้เสียงอะไร ตะกี้เสียงอะไร
ไปซื้อทุกงวดงวดนี้ไม่ซื้อ ซื้องวดละเป็น10ใบแม่ง137เนี่ย ตามไปด้วย ไปโอ้งวดมาซื้อมันสิออก
อืม อืม อืม
ขึ้นมา ขึ้นมา
อืม
แม่
อืม
เอาขึ้นมาดีๆ ขึ้นมาโอ้ขึ้นมา
อืม
โอ้ยหมู
ซื้องวดละเป็น 10ใบซื้อเลขกันทะเบียนรถทะเบียนรถ
ขึ้นมาดีๆ มานี่
137
เดี๋ยวพับผ้าก่อนค่อยอาบ
อืม
พับผ้าก่อน ฮะ
อ๋อเสียดายแล้วเนาะ ซื้อมาทุกงวด
ใจเย็นใจเย็น
ลุ้นหวยกันเลยครับงานนี้
เออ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 ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวจะอาบน้ำ เดี๋ยวพับผ้าก่อน
อืม
โอ้มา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 
แป๊บเดียวงั้นมาพ่อก่อนไหม
มา มันต้องออกลอตเตอรี่มันต้อง137บอกจังสิซื้อ
แม่นตัวท้าย ซื้อทุกงวดแหม งวดนี้บ่ได้ซื้อซื้อทุกงวดเป็นเริ่ม10ใบ
อืม
ซื้อเลขทะเบียนพญาทวด ทุกงวด
หมูมันลุ้นหวยครับผม เอาละ
เออไปไหนมาเนี่ยทำไมหอบขนาดนี้
ไปเล่น
วิ่งเหรอ
ไม่ไปเล่นกับบุญรอด ดีดี มองเครื่องบินอย่างเฮลิคอปเตอร์บินผ่านยืนมอง
มาเห็นเครื่องบิน
<laughs>
โอ้อะไร
อะไร อะไร
เลขทะเบียนรถพ่อขันใช่พอกันใส่ถือ
60 พอการใส่ถือบักลายนึงที่นี่
3360
อ๋อ
ลอตเตอรี่เราเต็มเลย
โอ้โหป้องกันใจงานเข้าเลย
เบรกไว้ก่อน
พอแล้ว
มานี่ก่อนไหมหมู มาบ้านก่อนมาเร็วมา ไป มาบ้านก่อนมา เดี๋ยวกันนะครับ เดี๋ยวคอยอาบน้ำหมู แม่นางบอกว่าป้าแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวมาลุ้นหวยกันดีกว่า เขาเฮอะไรกัน นะ เกียร์ เดี๋ยวคอยอาบครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆทีมลังบาท <laughs> มู่ไปเล่น กับบุญรอด มาหมดแรง คืนนี้นะครับน้องอิงมีงานอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ เดชอุดมนะครับ ตัดทางนี้ไม่ไกลนะครับไปให้กำลังใจน้องกันได้นะ น้องอุ๋งอิงและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม เดี๋ยวสักแป๊บก็อาบน้ำให้หมูนะครับ เดี๋ยวให้แม่เก็บผ้าก่อน แล้วคลิปนี้แค่นี้ครับ ตะกี้ เฮลิคอปเตอร์บินมาพอดีครับ ยืนมองแบบ ไม่รู้ตัวอะไร หมดแรงหัว ว่าจะไปอาบน้ำสักหน่อย พอดีมันครึมๆฝนนะครับ เก็บผ้าพับไว้ก่อนนะครับ ส่วนหมูไม่ปลื้อครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามีไดร์เป่าผม นั่งแป๊บนึงแป๊บนึงพักเหนื่อยแป๊บนึงก่อนลูก โอเค เดี๋ยวพอลุ้นหวยแป๊บนึงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม